ไปดึงเส้นฮะต่างฝั่งตกกลางตกกลางว่าแล้วรีบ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 เฮ้ยทุกคนโอ้โหเหมือนจะติดติดโกอ่ะมาแล้วไวรุนมาแล้วครับผมโอ้โหฮาแลนด์โอ้โหเต็มถังอาเซวานมาอรเซวานมาฟิตกว่าพี่โดก็ฟิตว่ะโอ้โหเดี๋ยวครึ่งหลังกับพี่โดกัน เจอแรงเท่าไหร่ทุกคนพันสหกสิบแปดนะอะไรพันเก้าแปดสิบก็มาภาพภาพตอนเล่นในเกมอะครับที่มันมีเงาอ๋ออ๋อเป็นปรับแบบไฮอะไม่ไม่ไม่ลายตาคนทุกคนเมสเซเจอร์ใครมีปัญหาบ้างครับแรงจามเยอะสุดที่เล่นมาประมาณพันแปดประมาณพันแปดยี่สิบเยอะสุดละเพอาตอนเร็วๆนี้อะ ตอนเร็วๆเนี้ยแชทมีปัญหาใช่ไหมเดี๋ยววีดโดต้องข้างหลังนะวโดีโดาอโอ้ยล,ล,ลุ้มๆถูกล่อไปทั้งมือเกือบหักวันนี้คนนะฮะทุกคนตอนนี้ตอนเล่นอะ่ะตอนเล่น,นเนี้ยไม่ได้อ่านแชทนะครับผมเดี๋ยวโฟกัสที่เกมไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยอ่านตอนแบบเกมจบนะฮะ เฮ้ยทุกคนเขาไม่ได้ดักด้านในเขาไม่ได้ดักด้านในครับผมทำไมเตะมุมไม่เข้าเลยวะทุกคนผมฝั่นซ้ายชนหน่อยฝั่นซ้ายชนหน่อยขู่จะให้ปั่งซ้ายไปล่อขวายิดวันนี้400คนนะใครมาขอคนแล้วหนึ่งหัวใจนะครับผมขอคนแล้วหนึ่งหัวใจหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะแชร์เพื่อนดูกันได้นะอันนี้ขอเสียงแฟนผีเหนียเร็วจัดไบบูตแมนยูนะฮะสวยแล้วขันนะผมขนหนึ่งับผมสวยสวยขอหน่อยขอหน่อย For precisely the reason we've just seen. They're not making the presence of and here we are, early stages. He struck wood, and he looks hungry for more. A great corner. Chip one above Ning Ning. A lion here. Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss. See ไม่ได้จับฟอลันนะมากๆคนเชื่อไหมเรวันต้องฉกอีแสงครับผมสองหนึ่งครับผมจากมาน้ำครับผมจากเรยวันดอกี้ครับผมอันนี้คือบุก<ร>ตรงกลางอย่างเดียวนั้นเห็นการขึ้นเตียตรงกลางเอาเจอดาร์กเอนเนอร์จี้เอเฮ้ยผมไม่ได้ดูอ๋อเจอขับดาร์กเอนเนอร์จ้นะวันนั้นเจอกันในสตรีมฮะดาร์กเอนเนอร์จี้ขับ าทุกคนเร็วัดโอ้โหคนละช่องนี่เป็นสไตล์หน้าเปาสามคนนะทุกคนหน้าเป้าอาชีพสามคนเลยฮะตอนนี้สุดจัดโอ้โหสองสองว่ะโอ้โหเดือดจัดเดือดจัดทุกคนผิด You know, Peter, from the moment that left his foot, looked unstoppable. thumped. was Peter, his it that That left the เกมนี้สายคมครับผมเกมนี้สายคมนะฮะสามตัวคือคงทั้งสามนะผมอ่าสตรีมไม่ได้ดีเลยผมไม่ได้ตั้งสตรีมของผมไม่ได้ตั้งดีเลยไว้แต่ที่แต่ที่ทุกคนเห็นว่าผมอ่านแชทช้ชาคือผมเล่นอยู่แล้วผมอ่านไม่ทันทุกคนเราก็ต้องเล่นก่อนเนาะผมไม่ได้ตั้งดีเลยไว้เลยเขียนว่าอ่านแชทช้ชาเพราะว่าผมเล่นไปแล้วครับมันอ่านไม่ทนัน เลยแบบต้องกลับมาไล่อ่านใหม่ไงเฮ้ยผมลืมผมว่าจะเล่นก่อนนี่หว่ามาอ่านคอมเมนต์กันแล้วเดี๋ยวก็แพ้คือเวลาเล่นแล้วอ่านคอมเมนต์อะมันเราจะเล่นไม่ค่อยดีเว้ยสมาธิเราแบบไม่ค่อยนิ่งอะทุกคนบางทีไปโฟกัสที่แบบเราต้องทำพูดเนี้ยเราต้องแบบคิดคำพูดอะไรประมาณนี้โอ้โห Uhm for Then, uhm to okay. like ้ีนฟอลันเป็นตัวพักบอลเลยคนนฟอลันเป็นตัวพักบอลซะแล้วล็สั่นโอ้โหติดเอ็มาอาบุเอ็มาอาบุโค้ดเห็นไหมกคนเห็นกลางรับไหมกลางเห็นตัวกองกลางไหมโอ้ยืนเต๋าเมื่อกี้เห็นไหมกลางมันลงมาไม่ทันส่วนมันจะแบบยืนยืนสูงอ่ะกลางอ่ะเห็นไหมเมื่อกี้พอเขาส่งทะลุ ผ่านกลางมาเห็นไหมพอเขาตกก่งลูกผ่านกลางมาใช่ไหมก็เจอเซนเตอร์สามคนเลยเด <has S 2> ีย๋ยวเทคนิคเครื่งหลังเราปรับเป็นเทคนิครับดีกว่าเน้นแบบการยิงใกล้กัน <Caf u. S 2> หน่อย โดนโดนด,ดโอ้โหผมจัดครับผมผมดูต้นนะผมสามห้าดวงคุณน,นักเตะฟอร์มเอดูแปลกๆใั่ค่ะซืออมาตั้งแต่วันสีเจอร์แบบเนาะมีฟอร์มเอฟอร์มบีฟอร์มฟิตสุดจัดเดีย๋ยวนี้แบบไม่รู้ทำไมผมก็ไม่เข้าใจทำไมมัน,มน,อนบอลก็เตะแล้วนะมันไม่ยอมปรับฟอร์มให้น่าจะเป็นอย่างนี้ภาคหน้าแล้วแหละผมว่าโอ้โทัสามนาทีครึ่งแหละยิงกันเยอะจัดสามสามวะผมผมแบบว่าไอเนี้ยคน เพราะว่าหน้าสามคนอ่ะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้พิ้วต้องมีคนพิ้วสักหนึ่งคนนะผมว่าเนาะอันนี้มันแบบสไตล์คมคมทั้งสามตัวเลยไงถ้า่แบบตัวพิ้วๆิวสักหนึ่งคนน่ะแต่พวกอิบเป้รัดฟอร์สักหนึ่งกำลังดี อันนี้เอาฮาแนาลนด์ดีกว่าแล้วโยกเลวานไปยืนทางด้านซ้ายนะฮาแลนด์ยืนขวาผมแล้วก็เอาลูมมอล์ดโยนขึ้นมาครับผมแล้วก็พิโด้พิโด้แทนคารนเลยมาไหนๆก็ได้ไหนละเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าก็สามคนเลยนะทุกคนแล้วเปลี่ยนหน้าสามคนเลยนะ<ๆ><ๆ>ชุดใหม่ครับผมแล้วก็ปร<ๆ>ับเทคนิคเป็นเกมรับให้มันยืนในกล้กันหน่อยนะให้มายืนใกล้กันหน่อยหน่ให้ค่อยแบบฉีกออกโอเคเลยครับผม เลยทีมโคตสวยเลยนะทุกคนทีมสวยจัดนะร์ปุีลสฟอร์ดมาครับผมทรยตรงนี้ล้ำหน้า เดี๋ยวในพีโดแล้วกันพีโดขอแบบตอนเล่นอยู่แมนยูนะขอแบบซุปเปอร์ฮีโร่ครับผมเป็นฮีโร่ครับผมโอ้โหโบโอ้โอ้อ่าสวยสวยสวยพีโดพีโดพีโดขึ้นหน้าครับพี่พี่พี่ขึ้นหน้าดิโอ้โหพี่มันยึกงักพี่มายึกยักอะไรวะนี่พีโดโอ้ยพี่มาชะงักชะงักอยู่จบเลยครับผมโบโบโบโอไม่ทันครับถอยไม่ทัน คุณอนุวิทย์นะ75ดวงขอบคุณด้วยครับจากคุณอนุวิทย์นะขอบคุณด้วยกทีนฮะคนฝากด้วยนะใครไม่เคยส่งดาวกดที่ลูกดาวได้เลยนะจะมีดาวฟรีอย่างนี้75ดวงนะพี่โนพี่โน้ตโชว์เซ็อตั่อีกหนึ่งหนึ่งช็อตแบกขำแบกขำรอแล้วครับแบกขำปั่นปันขุยติดผีโดนอย่างน่าฮะพี่โน้ีผีโดนผีโดนตังเขาโอบตังครับผมบออกังปุ่โอ้ยใช่ไหมครับเขาหรือเป รอทุกคนกระตุกหจังหวะพอดีเลยเข่าเกือบไปรอ้สี่สามกกลับมาน้ำอีกครั้งนะต้องมีสีสีแน่เลยทุกคนวันต้องมีสีสีแน่นอนเลยลูกเกมอย่างนี้นะนักเตะแมนอยู่โคตรเยอะ listen when it comes to goals peter in this t e The one and done again. นี่ไง a ว่าละสี่ปีเหรอไนะโอ้ยิงกันยับเลยครับผมส,สี่สี่แน่นอนอันนี้หลอกบ,บังแล้วหลอกบับงกจะจแต่ว่าพาลิกขวาเราไปทางซ้ายเลย โอ้โหทาสี่กลับมาน้าอีกครั้งผมจะติดลูกแล้วเกมนี่ยิงคมกันทั้งคู่นะโอ้โหเกือบ5-5ครับผมคงทั้งคู่ครับผมอันนี้ทุคนสังเกตไหมอันนี้ถ้าเกิดนักเตะมันยืนห่างอะแต่ว่าสไตล์โค้ชเป็นสไตล์ลองบอลนะบอลลองพาร์ตะถ้าเกิดเห็นไหมทุกคนลองสังเกตบางคนไม่รู้นะ ถ้าเกิดมันยืนห่างกันอย่างเงี้ยตอนตอนที่ได้ลูกตั้งแต่แปลว่าแ,แ,แปลว่าโค้ดสไตล์ตเทคนิคลองพาร์นะแต่ถ้าเกิดมันยืนใกล้อะไสล์ว่าเป็นสทติกเทคนิคบอลสั้นนะช็อตพาร์นะเป็นอีกเป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งนะบางคนไม่รู้ไงเอาใครเล่นมือใหม่ she s, she s เป็นที่เทคนิคโค้ดนนการที่แบบยืนห่าง Peter, they have to fight the ofation cool to t have s and i l โอ้ลำหน้าอะไรกันครับลูกพี่วันนี้400คนนะครับผมวันนี้จตะตีสองแล้ครับอยู่วันอีกตั้ง400คนนะฮะทีมโคตรสวยอะครับรแผนเรนเดนะเกลนคำว่าอะไรไปครับผมโมยโมไม่จบนะเรื่องแผนยังโมไม่จบนะคไปครับไปครับพี่โดโอ้โหดีเขาประกบไว <Ronaldo. S 1> ้ พีโดพีโดวันท hmm. ัรผมโดนหรือเปล่าโบหรือเปล่าสนใจชั้ัแราชับน <'s> right. wow. ูห้าห้าหรือเปล่านะขอบคุณตาเบียผม75ดสวงของคุณตาเบียน้ครับมายล้วไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเสมอเดี๋ยวเสมอโดนหลอกไปดึงเส้นฮะกบกางตบกางวาแล้วรีบรีบรรีบรีบรีบ อโอ้ยฮ่าประตูต่อห้าครับผมนาทีที่แปดสิบหกโวย,โยวาแล้วแคู่เข้ากับคนไม่ทันว่าแลต้องโดนปั่นคู่นี้วิ่งเข้าไม่ทันมยินห้ายก็จะมีหกหกหรือเปล่าจะมีหกหกหรือเปล่านะจันโอ้ยคนต้อมือเลยครับผมต้อมือเลยต้อมือเลยครับผมเบคแฮมต้องขอแล้วครับจังหวะนี้แบคแฮมโอ้ eles เฮ้ยทุกคนโอ้โหเหมือนจะติดติดก่อเฮ้ยโอ้โหไปได้ไงไม่ดูคตรเตือนโอ้โหทุกคนต้มหลนดวงมาทางเราทุกคนเฮอยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบโอ้โหขนาดยิงไม่ดีแล้วนะโอ้ลราเฉยสวยไหมผมครบสี่นาทีครบสีนาทีครับผม นั้นวิ่งครับสวยครับผมลูกที่เจ็ดจะมาหรือเปล่าตบตบใส่ก้อยครับผมใส่ก้อยเสียลอยผมโอ้โหเจ็ดประตูต่อห้าครับผมโคตรเดือดโอ้โหดวงโคตรดีทุกคนขากลยเดือดจัดผมเจอศับท์ดาร์คเอนเนอร์จีนะฮะโอ้โหโค้ชสดครับผมโอ้โหล้อครับผมล้อโอ้ได้ช่วงทายช่วงทายมาสองลูกโชคดีสุด โเจ็ดต่อห้าผมจบไปละสิบสองลูกนะคนยิงกันสิบสองลูกนะฮะเล่นกันแค่แบบหกนาทีโคตรเยอะโอ้เดือดจัดทุกนล,ลุยกันต่อผม